ขายสินค้าออนไลน์อยู่กับบ้านแบบไม่ต้องลงทุน ขยายงานเครือข่ายง่ายๆ แค่แชร์ลิงก์ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ต้องดีใจกับสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ ที่มีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือทำการตลาดออนไลน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ ต้องขอบคุณทางบริษัท Giftrin Skyline ด้วยนะครับ เราพัฒนาระบบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ให้สมาชิกเนี่ยมีต้นทุนที่น้อยที่สุดนะครับ มีการทำงานที่ง่ายที่สุด แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนที่สุดนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำ Giffarine Affiliate Program เอาใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ คนที่ขายของอย่างเดียวนะครับถนัดขายของอย่างเดียวแต่ไม่มีเวลานะครับ เข้ามาแพ็คเข้ามาส่งเองอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะสร้างลิงก์แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนี้ให้กับลูกค้าเข้ามาทำรายการสั่งซื้อได้เลยครับ กับอันที่2นะครับ ใครที่ถนัดนะครับเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับ ชวนคนเข้ามาในองค์กรนะครับ เข้ามาซื้อสินค้าด้วยกัน มาใช้สินค้าด้วยกัน เข้ามาทำธุรกิจด้วยกันนะครับ แค่สร้างลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้ทั้ง2อย่างเลยนะครับ มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ เข้ามาที่แอปของ Giffarine ของเราเองนะครับ อันนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จะเข้าผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ หรือเข้าที่หน้าเว็บไซต์ giffarine.com ก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำในส่วนของแอปพลิเคชันให้ดูแล้วกันนะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ ใส่รหัสสมาชิก รหัสผ่านนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้าเลยนะครับ รหัสผ่านคือตัวเลข 4 ตัวสุดท้ายนะครับ ของเลขที่บัตรประชาชนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ มุมซ้ายบนนะครับ ขีด3ขีดตรงนี้แหละนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ด้านล่างสุดนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สร้างลิงก์สมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับพอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยระบบก็จะเจนลิงก์มาให้เลยนะครับ หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆ กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปนะครับ ไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ หรือจะส่งเป็นข้อความส่วนตัวก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของลิงก์กันก่อนนะครับ นี่นะครับ ลิงก์ที่ได้นะครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นเว็บไซต์ของทางบริษัทเรานี่แหละ giffarine.com นะครับ slash นะครับ member slash register นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ รหัสสมาชิกของเรานะครับนี่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นรหัสนี้นะครับ คนที่กดผ่านลิงก์นี้นะครับ จะเข้ามาสู่หน้าการลงทะเบียนนะครับ สมัครสมาชิกกิฟฟารีนโดยตรงเลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดตรงคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ อันแรกนะครับจะต้องคีย์เลขที่บัตรประชาชนเข้าไปก่อนนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนเนาะนะครับ หลังจากตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ ตามด้วยนะครับระบบก็จะให้เรากดเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆนะครับชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็พาเราไปสู่ขั้นตอนของการชำระเงินค่าสมัครนะครับสมัครเสร็จแล้วเนี่ยได้รับรหัสสมาชิกไปเลยทันทีนะครับรหัสสมาชิกนี้ซื้อของได้ทันทีเหมือนกันนะครับในส่วนของการสร้างลิงก์ขายสินค้านะครับก็ไปที่เดิมครับเพื่อนๆกดขีด3ขีดข้างบนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก่อนจะถึงลิงก์ รับสมัครสมาชิกเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นการสร้างลิงก์จำหน่ายสินค้านะครับลิงก์ช้อปปิ้งสินค้านี่แหละนะครับกดเข้ามาเลยครับเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลลงไปนะครับให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนเลยนะครับสำคัญเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของเลขที่บัญชีนะครับเลขที่บัญชีตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะใช้สำหรับรับค่าคอมมิชชั่นของทางบริษัทนะครับเราให้อยู่ที่2แบงค์นะครับเพื่อนๆเป็น K-Bank แล้วก็เป็น SCB ไทยพาณิชย์นะครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมถ่ายรูปนะครับหน้า book bank อัพเข้าไปในระบบให้ตรวจสอบด้วยนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดส่งข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ process ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน24ชั่วโมงนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยอนุมัตินะครับการลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างลิงก์ขายสินค้าได้เลยครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับเรื่องของการสร้างลิงก์ขายสินค้านะครับก็มาที่เดิมนะครับเข้าแอปพลิเคชันนี้แหละแล้วก็ไปตรงขีด3ขีดข้างบนนะครับ วิธีสังเกตนะครับง่ายๆเลยตรงกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับจะมีข้อความนะครับว่าเราเนี่ย ผ่านการอนุมัติการลงทะเบียน Affiliate โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามีข้อความแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ไปตรงขีด3ขีดนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่สร้างลิงก์ช้อปปิ้งสินค้านะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลือกสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับผมเลือกเป็น ยาสีฟัน charcoal นะครับตัวนี้เลยนะครับผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ กดลงตะกร้าไปนะครับชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับของเพื่อนๆนะครับอาจจะขายสินค้าตัวอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยก็เลือกให้ครบนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเนาะนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ มาสู่หน้านี้นะครับถ้าไม่มีโปรโมชั่นนะครับก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นสมมติว่าเป็นโปรโมชั่นแลกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกให้กับลูกค้าด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อครับ มาสู่หน้านี้นะครับเรื่องของการกรอกที่อยู่ของลูกค้านะครับแล้วแต่ว่าเราปิดการขายยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าลูกค้าให้ที่อยู่เรามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากรอกให้กับลูกค้าเลยก็ได้ครับส่งแค่ลิงก์ชำระเงินให้กับลูกค้าอย่างเดียวได้เลยนะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้ขอข้อมูลหรือว่าลูกค้ายังไม่ได้ให้อย่างเงี้ยให้ลูกค้ากรอกเองก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะให้ลูกค้ากรอกเองนะครับก็เลือกตรงนี้ครับเพื่อน นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นก็ กด ดำเนินการต่อได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆเขาจะให้เราตั้งชื่อลิงก์นะครับตั้งชื่อลิงก์เนี่ยเราตั้งเองได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมอาจจะตั้งเป็นยาสีฟันชาโคนะครับของลูกค้าชื่อ คุณส้มแล้วกันนะครับ ยาสีฟันชาโค ลูกค้าชื่อคุณส้มนะครับผมก็จะจำได้ว่าอ๋อลิงก์นี้ลูกค้าคุณส้มเป็นคน ออเดอร์ไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด gen ลิงก์ขึ้นมาได้เลยครับระบบก็จะมีลิงก์มาให้นะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็แค่ Copy นะครับกด Copy แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเราได้เลยนะครับผมก็จะส่งให้คุณส้มนี่แหละนะครับ ส่งให้คุณส้มนะครับ หลังจากที่คุณส้มนะครับได้รับลิงก์นี้ไป นะครับ คุณส้มก็จะต้องกดลิงก์แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับในกรณีนี้คือคุณส้มจะต้องกรอกข้อมูลนะครับที่อยู่ในการจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับรวมถึง จะชำระเงินผ่านช่องทางไหนนะครับตอนนี้ได้ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็เป็น QR code ด้วยนะครับ ก็เลือกตรงขนส่งด้วยนะครับเราดีลโดยตรงกับทาง Kerry Express เนาะนะครับก็กดตรงขนส่งแล้วก็เลือกนะครับช่องทางการชำระเงินนะครับเสร็จแล้วก็ กดยืนยันข้อมูลเข้าไปครับ หลังจากกดยืนยันข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับระบบก็จะ gen QR code มาให้นะครับ QR code ชำระเงินตรงนี้จะอยู่ได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับลูกค้าจะต้องชำระเงินภายในเวลานี้นะครับหลังจากลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับรออย่างเดียวนะครับทางเจ้าที่บริษัทก็จะทำการแพ็คสินค้าแล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยครับ หน้าที่ของสมาชิกก็หมดเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ถ้าทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาตรวจสอบได้นะครับว่า ออเดอร์นี้นะครับลูกค้าได้ทำรายการไปเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆขายของแบบไม่มีต้นทุนจริงๆนะครับปกติเนี่ยขายของใน Marketplace นะครับสีส้มสีน้ำเงินหรือว่าใน TikTok เองเนี่ยคนขายจะต้องสำรองเงินก่อนใช่ไหมครับสำรองเงินซื้อของแพ็คของส่งให้ลูกค้าแล้วก็เอาเงินเข้าบัญชีอีกทีหนึ่งเนาะนะครับอันนี้ลูกค้าชำระเงินโดยตรงกับทางบริษัทเลยนะครับเราไม่ต้องชำระเงินก่อนนะครับสมาชิกทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับสมัครใหม่ก็เข้าร่วมได้นะครับอยู่ตำแหน่งไหนก็เข้าร่วมได้เหมือนกันนะครับลิงก์ที่สร้างไว้แล้วนะครับถ้าเป็นลิงก์ในการสมัครสมาชิกอย่างเงี้ยก็จะอยู่ไปตลอดเลยนะครับส่วนลิงก์ของการขายสินค้านะครับถ้าไม่ได้พ่วงโปรโมชั่นนะครับลิงก์นั้นก็จะอยู่ตลอดเหมือนกันแต่ถ้าพ่วงโปรโมชั่นเข้าไปด้วยนะครับหมดโปรโมชั่น ลิงก์ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะต้องสร้างใหม่เนาะนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆใครมีข้อมูลสงสัยตรงไหน หรือว่าอยากจะทำสมาชิกอะไรเงี้ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลกับทุกๆคนนะครับ ก็ให้ไว้เป็นทางเลือกด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ